าวตำบลไทยเจริญที่เคารพรักทุกท่านนะครับ และพี่น้องนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ครับขออนุญาตนำเรียนแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับไป ยังบริเวณพื้นที่สนามนะครับ รถ ท่านใดนะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับช่วยขยับออกจากบริเวณสนามให้หน่อยนะครับพอดี จะได้เตรียม รูปขบวน นะครับ มีรถหนึ่งคันนะครับ ที่จอดอยู่ตอนนี้นะครับรถ สีบรอนเงินนะครับ พอดีเราจะ ทางเจ้าหน้าที่จะได้จัดเตรียมสนาม จะได้เตรียมพื้นที่ในการตั้งขบวนนะครับของแต่ละขบวน นะครับ ตอนนี้นะครับในส่วนของจุดตั้งขบวนนะครับเริ่มทยอยขบวนออกมาตั้งแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับไปยัง พ่อค้าแม่ค้านะครับจากร้านค้าต่างๆนะครับตอนนี้ท่านก็สามารถลงสิ่งของของท่านได้นะครับเดี๋ยวช่วงระยะเวลา ใดนะครับในส่วนของตรงนี้ ผมก็จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับให้ทุกท่านได้ขยับยศ ส่วนรถนะครับที่อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออก นะครับฝั่งทางทิศตะวันออกตรงถนน ด้าน สระน้ำนะครับ อาคารสำนักงานของอบตไทยเจริญนะครับให้ท่าน ตรงนั้นนะครับเราขอสงวนไว้นะครับว่าไม่อนุญาตให้รถ จอด ตลอดแนวนะครับด้านหลังนะครับ ที่ทางไปด้านหลังอาคารนะครับ ตรงคัน นะครับตรงถนนสระน้ำนะครับ อของอบตนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่ให้จอดนะครับตรงสถานที่ตรงนี้เราจะจอดรถกู้ภัยรถกู้ชีพ นะครับรถพยาบาลนะครับจะมาจอดสแตนบายตรงนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับไปยัง เจ้าของรถนะครับ ที่ท่านจอดอยู่ นะครับ สำหรับร้านค้าร้านไหนนะครับที่ลง สินค้าหมดแล้วนะครับก็ให้ท่านไปจอดอยู่ที่ลานจอดรถที่เราเตรียมไว้นะครับด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณทุ่งนานะครับที่เราจะเตรียมไว้นะครับขออนุญาตนำเรียนนะครับเดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับทางอาสาสมัครนะครับในตรงนี้นะครับท่านจะได้ เดิน
ลูกพี่
นะครับตรวจป้ายบอกอยู่นะครับจะมีป้ายบอกอยู่คล้ายๆทางเบี่ยงนะครับอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเพื่อ
เจอแล้ว พนักงาน ของสาวน้อยนะครับ
เพื่อที่จะเข้ามาใน
พนักงานขับรถเนาะพี่เนาะ
งานบริเวณงานตรงนี้นะครับ
รถแอดมินเหรอ
ก็ขออนุญาตนำเรียนและก็ประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง
ทีมแอดมินนะครับมาจอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทุกท่านนะครับ
วงหมอลำในดวงใจนะครับวันที่รอคอย
ไปยังพี่น้องนะครับที่ เดินทางมา
นะครับ ได้มาแสดงใกล้บ้านก็
ร่วม งานบุญนะครับประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
ตั้งตารอมาเป็นแรมปี
สำหรับวันนี้นะครับพิธีเปิดนะครับเราจะมีบั้งไฟจุด
วันนี้สมหวังแล้ว
นะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ด้วยนะครับวันนี้ก็ยังมีการจุดบั้งไฟด้วย นะครับ
ตอนนี้ทีมแอดมินได้
สำหรับ ในการจุด
เข้ามาถึงแล้วมาจอดถึงแล้วเรียบร้อยนะครับรถตู้ป้ายแดง
จริง นะครับ ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ มาเยี่ยมชมได้นะครับ
คนนำทาง นะครับ
ในส่วนของ
พี่พี่ชื่ออะไรนะ
ขบวนแต่ละขบวนนะครับ
อ๋อบ่าวสนเนาะ
ท
ผมยังไม่ได้ติดตามให้เลยเดี๋ยวติดตามให้ครับ
ี่ จะเข้าสู่สนามนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญนะครับ
บ่าวสนลำเพลิน Official
ก็จะเคลื่อนขบวนนะครับไม่เกินแปดโมงครึ่งนะครับ
ไปแล้วลูกแรก <laughs>
ไม่เกินแปดโมงครึ่งก็จะเคลื่อนขบวนนะครับส่วนพิธีเปิดนะครับก็อยู่ประมาณ เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
สถานที่สะอาดสะอ้านครับไม่มีฝุ่นรถ
เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไป หลังจากขบวนเข้าสู่สนาม
ทางองค์การบริหารส่วนตำบล
องค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญที่เรียบร้อยครบ
ไทยเจริญก็
ทุกขบวนแล้วนะครับ
ได้มา
เราก็จะเปิด
ใช้น้ำ
ถนนเส้นนี้นะครับให้สัญจรไปมาได้ปกตินะครับได้ตามปกติ
นะครับ ลดพื้น
แล้วก็ในส่วนของ
สนามให้ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับไม่มีฝุ่นแน่นอนนะครับ
การประกวด
อ่าเพื่อนๆมาถึงแล้วอ่าลูกพี่นำทีมแอดมินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนู่นเลยครับรถป้ายแดงจอดอยู่นู่น ชึบ นี่รถป้ายแดงอาจจะไม่ชัดนะครับย้อนแสง นะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนหลายท่าน ก็ยินดีต้อนรับนะครับที่อบตไทยเจริญนะครับอำเภอประคำ
ครับตอนนี้นะครับในส่วนของสถานที่
ก็จะมีเสียงประชาสัมพันธ์จากผอ.
จุดตั้งขบวนนะครับ
เกียรตินะครับที่ท่านได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนกับ
ของแต่ละขบวนนะครับก็เริ่มออกมาที่จุดตั้งขบวนแล้วนะครับ
สถานที่ ครับครับได้ครับ
เดี๋ยวให้ในส่วนของ
ครับ ก็ทีมงานแอดมินนะครับ
ฝ่ายทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ รับผิดชอบจุดงานนะครับแต่ละจุดนะครับให้ท่านเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดปล่อยขบวน
นี่รถแอดมินจอดนี่ก็คงจะเดินทางมาจาก อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะ
จุดรับขบวน
อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็พักผ่อนอยู่ในรถแล้วก็ยังไม่ได้ออกทำภารกิจนะครับก็จะมี
และในส่วนของ จุดบริการนะครับที
บ่าวสน่นะครับ
เป็นกองอำนวยการ
มาถ่าย ถ่าย
นะครับ
สถานที่นะครับ
ตอนนี้หลายขบวนนะครับเริ่มเข้ามาแล้วนะครับที่ทางมาอบ
นู่นนะครับรถแอดมินจอดอยู่นะครับแล้วก็
ตนะครับ ในส่วนของขบวนนะครับจะเคลื่อนไม่เกินแปดโมงครึ่งนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็ มา
จะเคลื่อนไม่เกินแปดโมงครึ่งในส่วนของแต่ละขบวนนะครับ
ตั้งเต็มพื้นที่นะครับส่วนสถานที่จอดรถนะครับก็จะอยู่ด้านนอกนะ
ก็จะ มีนักลำมาชม
ตอนนี้
ในส่วนของการประกวด
ทาง
นะครับผาแดงนางไอ่นะครับ
ผู้จัดนะครับ
แต่ละประเภทแต่ละชนิด
อบตไทยเจริญก็ได้กล่าวนะครับ
นะครับในการประกวดนะครับเรามีรางวัลให้นะครับมีรางวัลให้ในการประกวดแข่งขันนะครับสำหรับผาแดงนางไอ่นะครับปีนี้นะครับมีเงินรางวัลพร้อมสายสะพายให้
ปราศัย ให้ ทุกคนทุกท่านที่เดินทางเข้ามาร่วมในบริเวณงานได้รับทราบว่า
นะครับ ในปีนี้ ก็ขออนุญาต
สิ่งต่างๆนะครับที่
ประชาสัมพันธ์นะครับ
จะเตรียมความพร้อมนะครับเกี่ยวกับบั้งไฟ
ส่วนรถต่างๆนะครับถ้าท่านลงสิ่งของนะครับที่จะจำหน่ายในร้านค้าเสร็จแล้วนะครับ
นะครับ ส่วนสถานที่จอดรถครับด้านนอกสะดวกสบายมากนะครับก็
ก็ให้ท่านไปจอดที่ ตรงบริเวณจุด
ทางอบต ไทยเจริญก็เตรียมความพร้อมนะครับ
ลานจอดรถนะครับที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ
จัดความพร้อมไว้รองรับนะครับนี่นะครับ
สำหรับลานจอดรถนะครับที่เตรียมไว้ให้นะครับไม่ไกลครับอยู่ด้านหน้าอบตเรานี่แหละนะครับอยู่ด้านหน้า
นี่นี่เตรียม
นะครับสะดวกสบายนะครับ
ด้านหน้าอบตเลยนะครับเนี่ย แล้วก็จะ เข้าออกสะดวกนะครับ แต่ถนนสัญจรนี่ค่อนข้างที่จะ มาตรฐานนิดนึงนะครับจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับก็
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยังเจ้าหน้าที่นะครับที่
เป็นมาตรฐานชุมชน นะครับ นะครับก็เดินทางมาแต่หัวค่ำนะครับรถจะได้ไม่แออัดนะครับ
เรา ได้กำหนดมอบหมายงานหน้าที่นะครับของ
เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทาง
แต่ละฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย
องค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญของเราก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับที่จะรองรับ
ตั้งขบวนฝ่ายปล่อยขบวนฝ่ายรับขบวนนะครับฝ่ายจราจร
เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับที่จะเดินทางมาชม
ฝ่ายบริการ นะครับก็ให้ท่าน
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ได้เตรียมที่จะ ให้
บังไฟ
ความชุ่มนะครับในบริเวณการจัดงานนะครับเนื่องจากตอนกลางวันนะครับ
บังไฟ นะครับ บังไฟลานจุดพรุ่งนี้ดิ
แดดร้อนนะครับ
เดินทางมาจากร้อยเอ็ด
มีฝนแค่สองครั้งนะครับก่อนสงกรานต์นะครับมีฝนแค่สองครั้งหลังจากนั้นมาไม่มีฝนเลยนะครับ
เก็บความพร้อม
ก็ขออนุญาตนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับ
อันนี้บ้องนี่จุดมือนี่ป่ะครับ
ในส่วนของ รถยนต์นะครับ
อ๋อเป็นเป็นบ้องปฐมฤกษ์ป่ะ
ส่วนรถจักรยานยนต์นะครับเรามีที่จอดให้เช่นกันนะครับด้านหน้านะครับ
อันนี้เดินทางมาจากไสครับเนี่ย
ฝั่งทาง ด้านหน้า
นมไผ่
รั้วนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจ้ริญนะครับ
นมไผ่ร้อยเอ็ด โอ ครับทีมงาน
ฝั่งทางรั้วนะครับท่านก็
บังไฟ
ไปจอดตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วเดินเข้างานนะครับ
นะครับก็เดินทางมาจากร้อยเอ็ด
ก็
นำทีมมาโดย
ขออนุญาตนำเรียนนะครับประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของผู้ที่จะใช้รถใช้ถนนนะครับ
อาจารย์ใหญ่ บังปฐมฤกษ์
ถนนเส้นด้านหน้าอบตนะครับเราจะปิดในเวลาแปดโมงครึ่ง
บอกก็ต้น
นะครับ
ดาว
แปดโมงครึ่ง
นะครับเดี๋ยว อันนี้อันนี้จุดจะโมงครับเนี่ย เปิดงานแล้วบ่ครับ
ว่าหาโมงมาสั่นเอาวิทย์แล้ว
หาโมงเช้านี่บ่
หาโมงเช้า
อ๋อครับผม นะครับ
ครับในนามของทางตำบลไทยเจริญนะครับ
อ่าเพื่อนเพื่อนเอฟซี ทุกคนทุกท่านจะเดินทางเข้ามาชมบั้งไฟลูกแรกนะครับ
ตำบลไทยเจริญของเรานะครับมีทั้งหมดสิบสี่หมู่บ้านนะครับ
ที่จะปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับสำหรับงาน
หมู่บ้านเป็นตำบลเล็กๆนะครับตำบลไม่ใหญ่นะครับ
เปิด งานขององค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญก็
เออได้น้อย
เรียนเชิญนะครับ
เออเสียเสียต้องเขียนไง
บั้งไฟลูกแรกเลยนะครับที่จะปล่อยเป็นปฐมฤกษ์นะครับ เดินทางมาจากพนมไพรร้อยเอ็ดนะครับ โดยทีมงานที่ฝีมือ
เบิ่งไฟลัด
อนุบาลไฟล้านบ่ โอเค
หนึ่งจะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับประตูสองอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตก
ฟังคำชี้แจงจาก ทีมงานผู้จัดนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ประกาศชี้แจงเกี่ยวกับทางเข้าทางออกนะครับ
ประตูสามอยู่ด้านหลังของ สำนักงาน อีกสักครู่นะครับเราจะปิดประตู สองกับประตูที่สามให้เข้าออกประตูเดียวนะครับก็คือเข้าออกประตูหนึ่งนะครับเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองบุคคลนะครับ เพื่อ เป็นการคัดกรองนะครับในส่วนของตรงนี้ และเราก็ จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นประตูสองจะเปิดช่วงภาคบ่ายนะครับให้
พามาเยี่ยมชม รถแอดมินนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
คณะหมอลำเข้าประตูสองนะครับ แล้วก็ประตูหนึ่งให้เข้าทั้งสองประตูนะครับอันนี้ขออนุญาตนำเรียนนะครับในส่วนของ
เป็นการการันตี การเข้ามาแสดงในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ประตูนะครับ ที่จะเข้าสู่บริเวณงานนะครับ
นี่นะครับรถแอดมินก็มาจอด
ขออนุญาตนำเรียนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรถนะครับถ้าท่าน
standby เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ
ลงสิ่งของเสร็จแล้วนะครับให้ท่านนำรถไปจอดที่
ก็ทีมงานแอดมินก็คงจะหลับกันนะครับเพราะว่าเดินทางมาจากอำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อคืน
ลานจอดรถนะครับที่เตรียมไว้ให้นะครับ
นะครับ
อ่าตอน อยู่ด้านหน้านะครับพื้นที่เพียงพอนะครับไม่ต้องห่วงครับพื้นที่ตรงนั้นนะครับเพียงพอ
นะครับโอ้ การันตีว่าค่ำคืนวันนี้สาวน้อยมาแน่นอน มาแท้แน่นอนนะครับ
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับในการจอดรถนะครับก็จะมีลานด้านหน้านะครับมีลานด้านหน้า
นี่เลยนะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วเราก็สำรองที่จอดรถไว้ อีกที่หนึ่งนะครับ
นี่นะครับ
ถ้าบริเวณงานที่จอดรถตรงนี้เต็มในที่ตรงนี้เต็มนะครับเราจะให้ไปจอดอีกที่หนึ่ง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว
นะครับ
สายๆบ่ายๆเดี๋ยวก็ผมจะเดินทางเข้านำเครื่องดื่มมาให้กับทีมคอนวอยนะครับเสริมทัพดับกระหายคลายร้อนนะครับในช่วงบ่าย
ก็จะมีที่จอด สนาม กีฬานะครับโรงเรียนบ้านไทยเจริญนะครับ ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะครับไม่ไกลจากนี้นะครับ
ส่วนเช้านี้แค่นี้ก่อนนะครับ
ตรงนั้นจะมีบริการจอด
จะเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการ
รถได้นะครับท่านมาจอดได้เป็นร้อยคันนะครับที่นั่น
ไปหาวัตถุดิบ นะครับผลิต น้ำอ้อยคั้นสดนะครับมา
นะ ก็ได้สำรอง
เสริม
จุดจอดรถนะครับหนึ่งที่นะครับให้กับ
ทัพกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนะครับสำหรับคลิปนี้
ทุกๆท่านที่เดินทางมา
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม
นะครับ เที่ยวชม